Golden เติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เข้าไปที่ goldentermgame.com เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า 50 รายการและคูปองเข้าไวภายใน 5 นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ Line @golden เติมเกม หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม ต้องบอกเลยนะครับว่าในยุคของลิงที่เอามาใน offlane แล้วมันเล่นยากนะครับ คือติด cri ทุบ2ทีแล้วไม่ตายเหมือน patch ก่อนใน patch นี้มันเลยย่ำแย่นะครับ สามารถเอาโอเมนมากดได้หรือว่าตัวของคีน่าเองในต้นเกมที่เล่นแบบโหดๆเลย วันนี้เราจะมาลาดลิงจ๋อรอเจียง เตะกลับมาตรงนี้แล้วเราจะ flicker ถ้าเขา flick ไหม flick ไหม มีกระตกจิตกระชากใจกันนิดหน่อยแม่ toxic นะเราเนี่ย เขียนไปก่อนครับ อุ้ยโดนโดนโดน งานเอาหนีโดน ตายหนึ่ง เอาชิบหาย หนึ่งหมัด หนึ่ง โอ้โหเกือบแล้วกูไม่น่าเล่นเลย นั่นแหละฮะในยุคนี้ก็เพื่อนๆอาจจะเจอลิงน้อยลงนะครับแต่ใน jungle ผมคิดว่า ยังเล่นได้อยู่ มันจะมีการได้ฟาร์มนะก็รอลิงเกิดนะครับ
An ally has been defeated.
แต่ ใน offlane อะไรอย่างงี้
An enemy has been defeated.
ยาก มันเห็นว่ะ ช้าไป
An enemy has been defeated.
งั้นก็เอา ฮิวแล้วกัน แต่ว่า อุ้ยมันหลบ skill หนึ่ง มันถ่ายตัว
An enemy has been defeated.
เรามากดสุดเลย หัวเลยเรากดสุดเลย รอครับอีก5วินาที4วินาที flicker ยังไงก็ตาย นี่มวยไฮไลท์มวยไฮไลท์ เขาเรียกว่า ulti ไฮไลท์ โอ้โหระหว่างกลางเอ๊ะจิรากรใครจะมาแทรกกลางระหว่างเรา ส่วนให้เพื่อนมาเต็ม โอ้ตัวเวนตะไลก็มาจ้า ตัวเวนตะไล ไต่ให้หนึ่งที ใจเย็นน้องไต่ให้หนึ่งที
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep
ตัวไกลยังพอแบบว่า ยังทำมาจ้าได้อยู่แต่ว่าใกล้ๆนี่อย่าไป ห้าเลยเขาแล้วกูโยกก็หนึ่งทีครับได้บุมติ๊กมาแล้ว เราจะออกล่าลิงสักกี่ตัวเลยอะในคลิปนี้ อย่างต่ำ5อย่างมาก10อย่างมากๆโหลหนึ่ง ฝากไปก่อนแล้วกันเอาไอเทมมาก่อนนะครับ เช็คเผื่อมี เช็คเอา เช็คเฉยๆ สวยเลยครับ เกือบแล้วเราเกือบโดนทุบก็ในป้อมเหมือน2คนนะครับนาคอส เวทมันจะเป็นในเรื่องของ ตัวที่มันเล่นยากนะครับแล้วก็ jungle ฝั่งเขา จะได้ฟาร์มช้าลงมันจะโดนเวทไง offlane เนี่ยตัวที่มันเล่นยากครับจะเจอตัวแบบแก้ทงแก้ทางใน patch นี้มันก็จะโดนแบบนี้นะครับ เกี่ยวครับในเรื่องของตัวแก้ทางมันเกี่ยวเลย แบบคอมเมนต์ที่แบบว่าคอมเมนต์มาแบบไม่เห็นเลยเกี่ยวแบบว่าตัวแก้ทงแก้ทาง มันจะทำให้เพื่อนเล่นยากนิดหนึ่งนะครับ ไม่งั้นเขาจะดับตัวทำไม เอาละครับกับตัวที่ ใส่หมดแล้ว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  โอ้โหใจเย็นๆกด skill แบบใจเย็นๆมวย ไม่ได้แค่ skin นักบอลมาแต่ว่าน้องบอลมันแพงมาก มาแล้วทีนึงเดี๋ยวไม่กล้าเติมแล้วแพงยังจัด เคลียร์อะไรดีกว่า หาเงินก่อนครับ เดี๋ยวเราค่อย flicker เข้าไปเล่นเขา
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
วิตายอยู่กระบอกหนึ่ง
มีแต่พวกกระจอกหัวร้อนไปหมดแล้ว
มีแต่พวกกระจอกหัวร้อนไปหมดแล้ว อยากได้เสียงภาคพันธมิตรอีกเนาะ แบบฮีโร่ตัวอื่นอย่างนี้เสียงภาคพันธมิตรแบบชอบมาก มาจริงว่ะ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  มีฟิกมีอันติ
นักสู้ตัวจริงมาแล้วนี่แค่บอบอ
วิเอา ชี้หายแล้วมันไปเตะคีป ไม่ กูโดนสวน มาตอนนี้ลิง6ตัวแล้ว6ตัวแล้วเราขาดอีก4ตัวครับ ลิงครบ10แต่ว่าขาดอีก6ก็คือโหลหนึ่ง ทำไงก็ได้ให้เราคิวหรือว่าเพื่อนมาแก๊งเอา
สู้สักหน่อย
ไม่โอ้ยตัวเวนตรายแห่งยุค นึกว่าลิงมันจะหลบในพุ่มโอ้โหกลายเป็นมาจ้าแทนนะเศร้าเลย แล้วก็ต่อที่อโพคาลิปครับ
ไหวแล้ว
อันนี้เราก็จะน่าจะเตะ passive ให้เหมือนออปติอาร์มแล้วมันก็จะแรงขึ้นแล้วนะจ๊ะ ลิงอยู่ด้านบนครับ ล่างดูเหมือนว่าจะเป็นมาจ้าเลยครับ เป็นเจ้าตัวของคุณแม่อิลูเมีย คุณแม่อิลูเมีย
มาแล้ว
เนี่ยเกียรติเราไม่อยากเข้าไปแล้วโดนตัน ตามก่อนนะครับหาเงิน
ลองชิมดิดู
กลัวเขากดอติ กลัวเขาปล่อยเราซึมโหเตะโอ้โอ้ โอ้ โอ้ easy ไปเกินไปก่อนแล้วทีแรก โอเคงั้นเรา warp ได้ ไปกันต่อผมไปโลอี้บอกเลยว่า รูปของโลอี้จะทำให้ท่านนั้นชิบหายไปว่าพอดีเรามากันต่อที่ Evil Secret ครับไม่มีตัวออกทอยแบบนี้เรายิ้มเลยแบบว่าหวานเจี๊ยบ เอามือลูบปากอะไม่ออกทอยอย่างนั้นเหรอไม่ออกทอยอย่างนั้นเหรอ แม่ เราก็หานายซะเต็มแมปไม่ออกมาที หนีฟาร์มแล้วตอนนี้ลิง
ลองชิมดิดู
แล้วของตันให้แล้วครับ Evil Secret ชิ้นสุดท้ายแบบนี้ แล้วรวยอย่างจัดว่ะเกมนี้11 นาทีเอาของตัน เฮ้ยเอาไม่ตันเหรอเหลือชิ้นสุดท้ายครับ
แทงเขานี่นะ
ถ้าจะเอาความแรงเลยก็หมุดเขียวนะครับ ในเกมนี้ก็หมุดเขียวไปแล้วกันเพราะ11 นาทีเรารวยอย่างจัดนะครับ5ชิ้นเข้าไปแล้ว
ขอเช็คระยะหน่อย
เช็คกันหน่อยครับนิดนึง มีเพื่อนเรียกมาเลนกลางครับแต่มา ด้วยความผมหิวรีบนะครับขอสมุดเขียวไว้ก่อนแล้วกันเกมนี้ แต่ลิงเริ่มแรงกันนะเราก็เริ่มจะหวั่นแล้วนะฮะเริ่มหวั่นลิงแล้ว นี่เลยดีกว่า กวอกรองเท้าเพื่อล่าลิง วิสแหมไปบนสแหมไปบนน้อง โดนโอ้โหเข่าคุณธรรม ทีเดียวเท่านั้น ร่วงเลย โอเค
Your team has destroyed a tower.
3วิ2วิอันติมา เดี๋ยวรอล่าสักตัวหนึ่ง
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอเคเพื่อนปล่อยล่างทำไมไม่ปล่อยบนนะเพื่อน เอ๋ เพื่อนไม่ปล่อยบน
สู้ตัวจริงมาแล้ว
อันนี้ที่ฉันงง
ขอเช็คระยะหน่อย
Ally has been defeated.
ลิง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 แมมลิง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 
Ally has been defeated.
แต่เคคลิป
Enemy double kill. Double kill.
ใส่เลย
โหดเกิน
Onslaught.
โลโลนี้เราว่าเราถอยกันดีกว่า
ขอเช็คระยะหน่อย
เดี๋ยวเราจะซีโรล่าให้ตอนนี้
ให้เรียบ
ลาลิงลาลิงลาลิง แต่ว่ามอบครับตรงนี้ แม่โดยเฉพาะเมมลิงโดยเฉพาะ และตอนนี้เราก็ได้สมุดเขียวมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาว่า ลิงบอกว่ากูคนมานานละ กูตาย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
กูตายอุ้ย หายสเต็ปอะ
You have been defeated.
สเต็ปพัง พังเลย
Been defeated. Enemy double kill.
โอเคตอนนี้ยังได้อยู่ครับฝั่งเขาตายไป3ฝั่งเราตายไป2เดี๋ยวขอเปลี่ยนรองเท้าก่อนแล้วกันเมื่อกี้โดนสตันไม่ใช่เรื่องดีเลยครับ มีคนดักพุ่มมีคนดักพุ่ม ขออนุญาตเช็คระยะ โอ้ เรียบร้อยครับผม
Defeated. An enemy has been defeated.
เอื้อ
Enemy double kill. You have defeated
ร่วง
enemy.
นี่คุณแม่เราไม่ได้ทัชนายเลยเนี่ยเกมนี้เอา ชิบหาย
You have defeated an
เจอสเต็ปสตันเข้าไปเกือบไปไม่เป็นโอ้ตายหมดเลยครับตอนนี้ด้านบนดีกว่า ขี้เกียจเคลียร์กลางบนแล้วจบเลย
ศัตรูแตกหมดแล้ว
Your team has destroyed a tower.
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายก่อนสู้
โอเคฮะ เรามาดู หน่อยว่าโอ้โหตายไป12โหลหนึ่งพอดีครับสำหรับลิงในเกมนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านไปก่อนสวัสดีครับ